พี่บอลครับเมื่อไหร่พี่บอลจะทำ Q แอนด์ เอ พี่บอลครับผมอยากเห็นพี่บอลถ่าย Q แอนด์ เอ มากเลยพี่บอลครับเมื่อไหร่พี่จะถ่าย Q แอนด์ เอ ลง YouTube ผมรอดูพี่อยู่นะครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่งวันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ ลง YouTube นะครับทุกคนเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนโอเคครับตอนนี้ผมได้โพสต์ลง YouTube แล้วนะครับคนว่าใครมี Q แอนด์ เอ อยากถามผมก็ถามเลยนะครับแล้วก็มีประมาณ ห้าหกร้อย คอมเมนต์นะครับเราจะมาตอบคำถามกันนะครับทุกคนมาเริ่มคำถามที่หนึ่งกันเลยดีกว่าพี่ชื่อจริงชื่ออะไรคะตอบหน่อยชื่อณัฐกิจผลขำครับต่อไปข้อที่สองนะครับพี่อยู่จังหวัดไหนครับพี่จะอยู่สองจังหวัดนะครับคือกรุงเทพกับราชบุรีนะครับต่อไปคำถามที่สามนะครับเขาถามว่าพี่บอลอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้พี่อายุประมาณยี่สิบเอ็ดละครับคำถามต่อไปพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับก็คือผมสร้างช่องไว้นานแล้วนะครับทุกคนแต่มาเริ่มทำจริงๆก็ประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งครับทุกคนยอด follow ก็ขึ้นเยอะมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับคำถามต่อไปนะครับพี่อยากให้บักตูออกไหม ผมว่า ยังนะครับ ยังไม่รีบออกไปอีกเหรอ โอเคครับคำถามต่อไปเขาถามว่าพี่เรียนจบหรือยังแล้วพี่เรียนคณะอะไรตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ปีหนึ่งครับที่มหาลัยกรุงเทพนะครับทุกคนคำถามต่อไปนะครับเขาถามว่าพี่มีแฟนหรือยัง ผมอยากจะบอกว่า ผมโสดมากนะครับโอเคครับคำถามต่อไปเขาบอกว่าขอถามหน่อยครับตอนพี่ถ่ายคลิปพี่เอาไปซื้อทุกอย่างเลยเหรอใช่ครับผมแบบอ่าเวลาคือตอนเช้าผมจะตื่นมานั่งดูคลิปคนที่แท็กผมใช่ไหมทุกคนแล้วผมก็จะดูว่าอุปกรณ์ใช้อะไรมั่งแล้วก็ผมก็จะขี่รถออกไปซื้อแล้วก็มาถ่ายคลิปครับคำถามต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำไมพี่ต้องซื้อทุกคลิปเลยใน TikTok คือผมแบบอยากได้วิดีโอที่ดีที่สุดอะครับผมก็เลยแบบเออยอมซื้อใหม่เพื่อแบบได้วิดีโอที่มีคุณภาพดีที่สุดเพื่อให้น้องๆได้ดูครับทุกคน เป็นไงโคตรลงทุนคำถามต่อไปนะเขาบอกว่าพี่เคยเข้ารายการครัวผีไหมคะอ่าจริงๆผมเคยเข้ารายการครัวผีหนึ่งครั้งนะครับทุกคนเมื่อประมาณเดือนเมษามั้งเป็นชื่อตอนว่าวิญญาณตามเอาชีวิตนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้ที่ YouTube Workpoint นะครับทุกคนคำถามต่อไปนะครับเขาบอกว่าลุงซื้อเรือดำน้ำทำไม คำถามแบบนี้อีกแล้วเหรอผมว่าถามแบบนี้บ่อยๆผมน่าจะแบบ ผมว่าน่าจะอยู่ในห้องที่มีอะไรกั้นนะผมอะนั่นดิซื้อมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ทุกคน คำถามต่อไปนะครับเขาถามว่าพี่รู้สึกอย่างไรเมื่อที่ทำการทดลองสำเร็จมันก็แบบมันก็รู้สึกดีใจนะคือแบบเออมันก็แบบทำได้จริงคือแบบ มันก็แบบภูมิใจอ่ะ มันเหมือนแบบได้ feel อารมณ์ตอนประมาณเด็กปหนึ่งปสองไปทำการทดลองในห้องเรียนเออก็แบบรู้สึก feel นั้นอะอารมณ์นั้นคำถามต่อไปนะครับเขาถามว่าพี่เสียซิงตอนอายุเท่าไหร่พี่เสียซิงตั้งแต่ประมาณ อายุ สองวันนะครับ คือตอนนั้นพี่นอนโรงพยาบาลใช่ไหมพี่แบบมองเห็นคนข้างๆแบบเอ้ยหน้าตาแม่งสวยเข้าตาดีว่ะพี่ก็เลยแบบเออก็แบบซัดเลยครับคำถามต่อไปนะครับผมบอกว่าพี่ชอบสีอะไรและชอบการ์ตูนอะไรเอ่อให้ทายดิพี่ชอบสีอะไร พี่ชอบสีม่วงนะครับดูจากสีผมมันน่าจะรู้แล้วนะและชอบการ์ตูนอะไรก็คือพี่ชอบพวกโดเรมอนนะครับคำถามต่อไปนะครับเขาบอกว่าพี่อยากมีแฟนสเปคแบบไหนอ่ะจริงๆคือแบบ ตัวผมอะผมแบบไม่มีสเปคนะครับทุกคนคือผมต้องการที่แบบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วผมมีความสุขคือแบบช่วยกันทำคลิปอะไรพวกเนี้ยครับผมว่ามันแบบมันมีความสุขมากๆเลยนะโอเคครับมาถึงคำถามสุดท้ายนะครับทุกคน ทำไมพี่ต้องทำผมสีม่วง ก็แบบ ก็คือเอาเอาง่ายๆเลยนะ ก็ชอบสีม่วงก็เลยทำสีม่วง ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับตอบคำถาม Q and A ในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนะครับ ถ้าต่อไปอยากให้บอลทำคลิปอะไรสามารถเมนบอกกันใต้ล่างได้เลยนะครับทุกคน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน